We go now, stop wasting
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะมื้อนี้Tukta กสิพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศวัดไทยอยู่ที่ฟิลาเดลเฟียเด้อค่ะ วัดไทยวัด
ญาติโยมตั้งใจรับน้ำพุทธมนต์นะ
มงคลราชบุรีเนาะ
จะได้กดตั้งจิตอธิษฐานให้โชคดีมีชัย
อยู่ฟิลาเดลเฟียเนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมบรรยากาศ วัดที่อยู่ในอเมริกาเนาะค่ะว่าแตกต่างจากวัดที่อยู่เมืองไทยบ่เนาะค่ะว่าบรรยากาศสิคึกคื้นหรือว่าเป็นอิหยังจังไดเนาะก็คือแบบว่าอันนี้คือเป็นวันปีใหม่เนาะค่ะ Tukta ก็เลยมาทำบุญปีใหม่อยู่วัดไทยแล้วก็ Tukta ก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมทำบุญวันขึ้นปีใหม่นำกันเด้อค่ะแล้วปีใหม่แล้ว Tukta ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อโอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาเพื่อนๆเข้าไปรับชมบรรยากาศวัดไทยข้างในวัดแล้วก็บริเวณรอบวัดเลยค่ะ ว่ามีอีหยังน่าสนใจมีหยังน่าตื่นเต้นบ่นะคะโอเคค่ะ ตาม Tukta ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่เขาเจ้าเฮ็ดโรงทานเด้อค่ะอุ้ยเหมือนจะได้เจอคนรู้จักแล้ว เหมือนเจอพี่เปิ้ลด้วย เพื่อนมาเยอะเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่านั่นพี่เปิ้ลหรือเปล่า อันนี้คือบรรยากาศโรงทานอ๋อที่เขาแบบว่า ตั้งโต๊ะข้างนอกนะคะ
วิชโย โหหิตยาสุชย
ที่วัดเราขายละหารบอก
เดี๋ยวก่อนว่าใช่พี่เปิ้ลไหม <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ๋อ ตรงนั้นก็สงสัยเป็นโรงทานนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนด้านหน้าทางนี้เนาะ แล้วขึ้นไม่ได้ Tukta คา stroller เดี๋ยวจะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งเนาะ เป็นโรงทานเป็นอาหารนะคะ Oops, sorry, sweetie. อุ้ยขนมของหวานเต็มเลยค่ะ
วังวิชโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอปรา
Tukta ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นโรงทานหรือว่าเป็นที่ถวายพระเนาะ ตอนนี้พระก็สวด ก็ยังมีคนแบบว่าทยอยมาอยู่นะคะ Tukta มาถึงก็ 11 โมงเช้าแล้วนะคะ
กายกรรมังวาจา กัมมังปทาทินัง
เดี๋ยวจะเข้าไปทางนี้เนาะ
ทินังมโน
เนื่องด้วยฝนตกนะคะ
กัมมังปณิทิเต
วันนี้ฝนตกตลอดเลย
ป
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนตกตลอดเลยค่ะ
ทา ตากานันจะยัง
นี้ Tukta ก็จะพาเพื่อนๆเดินเข้าอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยว Tukta ดูฝั่งโน้นก่อน
อรหันตานันจะเตเช
อ๋อที่จริง
นะราคังบัน
โอเค อ๋อในศาลาโน้นก็มีคนอยู่นะคะ
มิสาพัสโส สัพเพ
เดี๋ยววันนี้ Tukta จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในศาลานั้นด้วยเนาะ
พุทธา ปัจเจกานันจะยัง
อันนี้คือ Tukta มาทำบุญปีใหม่นะคะ
นันจะเต
เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆเข้าไปศาลานั้นอีกนะคะ
เช นะราคังบันทามิสัพพ
เพราะครั้งที่แล้ว Tukta ไม่ได้พาเพื่อนๆดูรอบศาลาฝั่งโน้น
โส
Tukta เข้ามาพระก็หยุดสวดพอดีเลย
ลูกญาติโยมประมาณ 50 กว่าท่าน
เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศในวัดให้ดูด้วย
ทานอาหารกันได้เลยนะแต่ตอนนี้โยมที่กวดน้ำไปเองข้างนอกส่วนญาติโยมท่านใดที่อยากจะได้
ก็มาแล้วพระเลิกสวดพอดีนะคะ นี่คือ อีกด้านหนึ่งที่เข้ามาข้างในนะคะ
ผ้า มงคลผ้าผูกแขนนะโยมนะเดี๋ยวมารับหลังจากที่พระสงฆ์ฉันอาหารเสร็จแล้วญาติโยมมารับได้นะมารับได้ตอนนี้ก็ ญาติโยมมาที่กวดน้ำไปเตรียมข้างนอกซะก่อนนะ
Hi สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวญาติโยม รอประเคนอาหารพระสงฆ์เสร็จแล้วก็จะได้เปิดอาหารญาติโยมได้ทานนะ
เดี๋ยว Tukta ก็จะมา ทำบุญทานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศวัดให้ดูด้วย
ก็กิจกรรมปีใหม่วันนี้ก็สิ้นสุดด้วย การที่ญาติโยมทั้งหลายรับประทานอาหารกันก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีส่วนญาติโยมที่อยากจะได้ผ้าผูกแขนผ้าไอ
อันนี้คือ บรรยากาศภายในวัดนะคะ
เส้นข้อมือปีใหม่ก็มารับที่พระนะหลังจากที่โยม
เลยชาคำว่า
ทานอาหารเสร็จแล้วหรือว่าหลังจากที่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วนะก็ขออนุโมทนา
ฮะ
บุญนะญาติโยมที่จะร่วมทำบุญในการ100 ดอลลาร์คุณโยมมุกดาเฮาเซอร์100 ดอลลาร์คุณโยมปริศนาประเสริฐแก้ว100 ดอลลาร์
นั่นก็คือด้านหน้าอีกด้านหนึ่งที่เข้ามาข้างในนะคะแล้วก็อันนี้ก็มีปฏิทินด้วยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะเอา ไปให้เพื่อน เอาไป ให้เพื่อนด้วยสองคนเนาะ
คุณโยมสุปราณีคุณโยมเชนชัยพฤกษ์100ดอลลาร์คุณโยมจุฑาทิพย์รวย 20ดอลลาร์คุณโยมวลีเพิร์แพทริก 40 ดอลลาร์
วันขึ้นปีใหม่อันนี้ คนไม่เยอะเท่ากับ ตอนบุญงานกฐินนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็อากาศเย็นด้วย
คุณโยมรัตนาและเซนสเปอร์เกอร์ 25ดอลลาร์คุณโยมประกาคุณโยมอาลีคงชาตรี20ดอลลาร์คุณโยมวรวรรณ
Come on ลูก
ฟอสเตอร์และครอบครัว20ดอลลาร์ คุณโยมนรพัฒน์ คุณเดชาธรคุณหานัน30ดอลลาร์คุณประจินพุก30ดอลลาร์คุณโยมรอเฮสเตอร์20ดอลลาร์คุณโยมปัตมาเอมี30ดอลลาร์ คุณโยมแหลมทองจอห์นสัน20ดอลลาร์คุณโยมณฤมล10ดอลลาร์คุณโยมนภัสคนซื่อ20ดอลลาร์ แล้วก็คุณโยมสวัสดีบราวน์10ดอลลาร์ก็ขอโมทนาบุญนะญาติโยมที่ร่วมบริจาคปัจจัย
Back up Lisha.
ในการห่อของได้ของที่ใส่บาตรปีใหม่ 1,000 นั้นไปเตรียม
บรรยากาศนะคะ
ถวายภัตตาหารเพลซะก่อนนะไปเตรียม ถวายภัตตาหารเพลซะก่อน
มาถึงก็ อาหารเพลนะคะ โอเคค่ะ นี่คือบรรยากาศในวัดนะคะ คือวัดใหญ่มากๆเลยค่ะ โอเคลูก come over here then.
Come over here, Lisha. คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่นะคะ
โยมประนม
สาธุ โอเค
โยมหาที่นั่งนิดนึงหาที่นั่งนิดนึงล่ะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตั้งใจถวายพระป่ากันนะ เอตานิมยังพันเต ปังสุกุระ
บังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ
เอตานิ
ปังสุกุระ
ปังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ต้นผ้าป่าปีใหม่
ต้นผ้าป่าปีใหม่
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งต้นบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีปันธุ เดี๋ยวคุณโยมประจินปุ๊กนะบริจาคเครื่องปรุงและเครื่องต้ม คุณโยมสุภาจิตประภายบริจาคเส้นก๋วยเตี๋ยว2 ตันคุณโยมสมรักคุณโยมกำมูลบริจาคดอกไม้สดคุณโยมอินพันธ์พวงกาบริจาคน้ำดื่มแกงบวชรวมมิตรนะคุณโยมมัทนาหงพงศ์ บัวลอยคุณโยมมะรีเคิร์กแพทริกนะแล้วก็ขนมมันสำปะหลังขนมฝอยทองขนมเม็ดขนุนขนมหม้อแกงขนมชั้น นะคุณโยมปราณีคุณโยมซิ่วหงคุณโยมอุไรคุณโยมอำพันธ์คุณโยมวาสนาคุณโยมศิริศักดิ์ คุณโยมหลิน คุณโยมยุพล คุณโยมพันธศักดิ์ คุณโยมสวรักษ์ คุณโยมสิธร คุณโยมอภัย คุณโยมพยอม คุณโยมธนาพร คุณโยม ศรีวรรณนะคุณหมอพีรพันธ์ คุณนันทา คุณโยมอิ่มพันธ์กวงกา คุณโยมสลักจิตนะคุณโยมลำไยบราว ขนมจีนน้ำยาโคราช คุณโยมเสน่ห์นะคณะ
ตัวนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะคะ Say yeah, Happy New Year. Yes. <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ สวยทุกท่านเลยค่ะ <laughs> อันนี้เดินออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆลงไปดู basement ข้างล่างด้วยนะคะ อะไรล่ะลูก Sorry นี่คือบรรยากาศ basement ข้างล่างนะคะ วันนี้ค่ะ มีให้คนแบบว่าตักอาหารรับประทานนะคะ อาหารเพลอันนี้ข้าวสวยใช่ไหม This one ข้าวสวยค่ะ เดี๋ยว Tukta ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึง นี่ค่ะ อ๋อ นี่คือบรรยากาศอาหารอยู่ข้างในนะคะ This one is ขนมจีน You guys want ปอเปี๊ยะ You guys want spring roll? No? อันนี้คืออาหารฟรีนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศอาหารนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ใน basement นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกไปรับประทานอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ They don't have mac and cheese here. นี่บรรยากาศโรงทานนะคะ อ๋อก๋วยเตี๋ยว โอเค You guys want pho? โอเค เดี๋ยวเจ้าก๋วยเตี๋ยว Dad, this is อันนี้คนก็กินแล้วก็ทยอยกันออกไปก็มีแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวขนมหวานของกินเยอะแยะเลยนะคะ <laughs> ไม่มีที่นั่งนะคะ ก็นั่งตรงนี้เพราะว่า คนเยอะค่ะ
เดี๋ยวคลิปวิดีโอวัดไทยนี้มีต่อ EP 2 นะคะ Tukta จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศแม่ค้าที่ขายของที่วัดไทย แล้วก็จะพาไปชมบรรยากาศอีกโบสถ์หนึ่งหรือว่าอีกศาลาหนึ่งในวัดนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ See you guys next video. Bye bye.